ฝั่งกรุงเทพครับ
น้อง
อ๋อน้อง
เป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว
อะไรอ่ะ
น้องอีก
ก็น้องไงก็ฝั่งกรุงเทพกับฝั่งนนท์ไง
อ่าแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับ
ใช่ปะ
ครับผมเป็นหัวหน้าแก๊งครับผมชื่อเสงครับครับ
ถามถามพี่เกรซดีกว่าครับ
ครับผมผมเป็นใครสักคนครับชื่อโซ่ครับ
ครับ อ่
เออ
โอ้ยโอ้ยเขาตอบดี
า เป็นคุณเป็นลูกน้องแก๊งผมคุณเป็นลูกน้องแก๊งผม
ก็ได้ครับ
ได้ครับใช่
เป็นลูกน้องก็ได้ครับ
เรื่องนี้มันยังไงถ้าฟังชื่อเรื่องมันต้องมีการต่อยกันมีการบู๊กันไหม
มีทุกอย่างครับเรื่องนี้มีแต่คนอยากเล่นมากแต่ว่าพวกเราได้เล่น
เฮ้ย
อ่ะเราบอกคนที่
ทำไมทำไม
แกแกได้ถามคนอื่นเขาหรือยัง
แบบอยาก
ทำไมทำไมก็ถึงอยากเล่นเพราะอะไร
มันมีแต่อะไรที่แบบเด็กผู้ชายอยากเล่น
ใช้กำลังอย่างนี้เห
อ่
ใช้กำลังใช้
รอ
า
กำลัง แต่คือพวกเราเนี่ยจริงไม่ไหวแล้วนะ
แล้วบอก
อะไรหายาก ดันเป็นเรานะ
ไม่แต่เราฟิตแล้วไง
โอ้
อ่ะเราบอกคนที่เขาไม่ได้เล่นว่ายังไง อยากบอกอะไรคนที่เขาไม่ได้เล่นเรื่อง
ได้นะ
ขิงเขาว่าไงเออขิงเขาว่าไง
เสียใจด้วยนะหนูบทนักเรียนอ่ะหลุดจากพวกพี่มานานแล้วลูก
เออ
แล้วถ้าแล้วพี่ถ้าย้อนวัยกลับไปในเรื่องต้องใส่ชุดนักเรียนขาสั้นได้ไหม
โหเด็กโคงเลยนะเนี่ย
อ่ะแต่ละคน character เป็นยังไงบ้างความยาก
อ่ะฟอสฟอสก่อน
ครับผม เป็น feel แบบของผมจะเป็นพูดน้อย
อืม
ต่อยหนักแล้วก็มีเหตุผล อย่างตัวพี่เกสนี่ก็จะเป็นแบบบ้า
อืม
ใจร้อน แค้นแค้นแค้น
ครับ
ไม่มีค้าขาแล้ว
ไม่ไม่มีค้าขาแล้วครับมีแต่แบบมี
ว้ากว้าก
ควักควักมีแต่ว้าออกไปครับ
ช้างกูอยู่ไหนอย่างนี้
อ่าไม่ไม่ใช่อาจจะคนละเรื่องแต่คนละเรื่องเราเออเราไปได้เหมือนกันนะ
แต่ยืนยันว่าบุ๊กเล่นเรื่องนี้นะลูก
ยืนยันครับทำไมอะครับ
เออพี่รู้สึกว่าบุ๊กเออบุ๊กดูเหมือนไม่ได้เล่นเรื่องนี้ช้างอยู่ไหนเมื่อกี้เออ
อ๋อแซวแซวแซว
เอาอย่างพี่เกตคือมันต้องวางไงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นภาพนั้น
เออเรื่องนี้ผมว่าค่อนข้างจะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆครับบทเรื่องอื่นจะเป็นแบบนุ่มอบอุ่นค้าขาใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบหนุ่มแบบ
หนูคะหนูขา
นักเลงใช่ครับเป็นนักเลงที่แบบ
สงสารพี่เกดอะ
<laughs> กูช็อตเลยตอนเนี้ย
แต่สนุกอะ อยู่กองพี่เกดคือตัวโดน
เอาเหรอ
อ่าโหตัวโดนใช่
ปกติแล้วถ้ากองอื่นผมจะเป็นตัวโดนแต่กองนี้พี่เกรซเป็นตัวโดน
อ่ะ เอามีหน้าบุ๊กดูเข้มดูแบบฮึกเหิมตลอด
มันปักธงแล้วมันปักธงแล้วค่ะ
เดี๋ยวบุ๊กหาพี่เตมาเป็นเป็นพรรคพวก
อ๋อ
ใช่พี่เกรซตัวโดน
ครับไอ้เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วนะครับ
หมายถึงว่าเราต้องบอกว่าต้องแบบใช้กำลังนู่นนี่นั่น
อ่าเป็นใช้กำลังเป็นคนแบบมุทะลุใจร้อนครับแล้วก็จะมีตัวนี้เข้ามาคุณโซ่เข้ามาที่จะคอยแบบคอยเบรก
มุทะลุใจร้อน
คอยเบรกอารมณ์เขา
ครับ
เขาชอบแบบว่าทำอะไรไม่คิดแล้วก็จะแบบเป็นคนคิดมากกว่าทำแล้วคอยแบบเบรกเบรกเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม
ไปเบรกคารมไปเจอคารมไปต่อด้วยกันเลย
อะไรนะ
พูดอะไรวะ
ผมไม่เคยสัมภาษณ์กับคุณครั้งแรกอ่ะคุณแม่งได้วะ
คารมไปต่อ
เออ
เป็นอ่ะแล้วบุ๊กอะเล่นเป็น
ครับบุ๊กไปเล่นเป็นยงครับผมก็
character เรา
ครับ
พี่ฟ้าเมื่อกี้บุ๊กบอกลูกหมายถึงบุ๊ก
อ๋อ
character บุ๊กลูก
อ๋อคาคาคาเอ้ย character บุ๊กก็เป็น feel แบบว่าเป็นใช้สมองเหมือนกันครับก็คือจะเป็น feel เป็นนักเลงที่เก่งนะ
นี่ใช้แล้วนะ
พี่เกสอะว่ายังไง
ฟอสไม่ support คู่เลยอ่ะเมื่อกี้ใช้
อ่า
เฮ้ยทำหน้าไงเนี่ย
สมองแล้วฟอสได้ไง
เพราะนั่งกุ้งกิ่มมากพอเราพูดใช้สมอง
เอา character
อะไรไหม
เออ
เออ
เขาแล้วเขาพอเราได้มาได้ cast แล้วเขาไงเขาทำได้มาใช้สมองหมายถึงว่าในเรื่อง
ไม่คือตัวผมมันจะเป็นเหมือนนักเลงคือเก่งนะหมายถึงเราจับมีดผาอะไรเป็นหมด
เก่งเลย
อ่าอ่า
ปืนเปินเป็นหมดแต่ว่าเราอ่ะจะไม่ใช้เพราะเรารู้สึกว่าความสงบสงบสุขมันดีกว่า
อือหือ อืม
อ่า
อ่า
เราก็จะคอยคอยเบรกเบรกเขาอะไรเงี้ยหรือว่าเบรกเบรกฝั่งนู้นด้วยเพราะเขาเป็นพี่ชายเรา
อ่าฮะ ครับ
เป็นน้องเป็นน้อง
อืม
ใช่เขาจะตีกัน
ครับ
ใช่
อ่ะ
เก่ง
ถูกไหม
ดีใช่ใช่
ดีนะสคริปต์อยู่ข้างล่าง
รู้สึกไงรู้สึกไงว่าที่การรวมตัวกันสี่คนมัน
ครับ
มันดูเป็นปรากฏการณ์เพราะดูแต่ละคนก็คือ
ตอน ตอนนี้ไม่รู้จะสงสัยใครก่อนสี่คน
ครับ
ครับ
เออ
คิดว่าว่าสี่คนนี้ใครน่าสงสัย
ทำไมอ่ะ สงสารตัวเอง
สงสัยกันเหรอ
สงสาร สงสารสงสารกูค่ะ
อ๋อ
มึงแกล้งกูทั้งวันเลยค่ะไปถ่ายอ่ะ
ทำไมอ่ะพี่เกต
ผมผมไม่ได้นั่งพักเลย
พี่เกตเป็นไง
ไอ้เนี่ยคือเขาจะแยกกองสองกองใช่ไหมแต่พอมันว่างปุ๊บมันมากวนผมละมันมาแกล้งผมละ
ก็พี่เกดน่ารักพี่เกดน่ารัก
เออ
อืม
แหมเราแกล้งเขาแล้วตบใครด้วยนะ
พี่เกตเคยได้ยินเกียรติศัพท์เขาไหม
ผมไม่ ได้ยินไม่ไม่เท่าไหร่แต่โดนเองเนี่ยผมค่อนข้างค่อนข้างหนักเลยล่ะใช่ครับหลังผมเวอร์หมดแล้วตอนเนี้ย
ถอนใจเหรอ เออมีอะไรปรึกษาพี่ฟอสไหมว่าเออถ้าจะต้องเจอมันจะต้องยังไงรับมือยังไง
ต้องทำยังไงไหมครับบอส
นะ
รับมือกับคนนี้
เอาแบบไหนพี่
เอ้ยไอ้บ้าเออ
อะไรวะเนี่ย
เออ
เอาใบใบ
เอาไปเป็นไงบ้าง
ฮะ
ใบใบยังอยู่ไหมลูก
เออไปเป็นไงได้ได้มา
ไปแค่นั่งฟังเขาคุยกันไปก็เพลินแล้วครับ
เออ
เออมีรับน้องไหม
เหรอ
ครับ
อ่ะบุ๊กยังไง
ยัง
มีนัดกินข้าวมีนัดมี
ไบยังนิ่งๆอยู่ยังไม่ค่อย
เดี๋ยวนั่งกินข้าวกันครับ
มีนัดกินข้าวกัน
กิน
อ่
อยู่
ข้าว
า
ไป feel แบบละลายพฤติกรรม
อ้าว ทำไมเราไม่รู้จักรับน้องอะ
ฮะไบยังนิ่งๆเรายังกลัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรอละละลาย
ตอน
เดี๋ยวรอสนิทก่อนเดี๋ยวรอสนิทก่อน
ไอซ์ เออใช่
อันนี้ต้องสนิทเลยเดี๋ยวกล้าเล่น
ทำไมอะทำไมถึงกลัวเขาอะ
อ่า
ไม่ตอนตอนตอนถ่ายไปไปหลับครับ
มันยังไม่สนิท
เพราะว่าพอพักกองไปก็หลับ
เออคือ
เขาก็เลยเราบุ๊กก็เลยไปไปไปแกล้งพี่เกรซแทน
มันหลับตลอดเลย
ใช่
คือผมว่ามันมันไปไม่ถึงไบค์ครับเพราะว่าบางทีผมมานั่งอยู่ข้างไบค์และพอไบค์อยู่ข้างๆอ่ะมันยังไม่ทันเล่นไปถึงไบค์มันเล่นผมจนสนุกแล้วมันพอใจแล้ว
อ่า
อ๋อก็คือเป็นตัวโดนแล้วก็ตัวขวางไว้ด้วย
มันก็เดินไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
พอดี
อ่าใช่
คือไบร์ทคือไบร์ทเนี่ยรุ่นเดียวกับบุ๊กนะครับแต่ว่าเขาหน้าเคารพ
อ้าวแล้วพี่เกดอะ
เอ้า แล้วกูแก่กับมึง
อ๋อพี่เกตนะ
ไม่ในเรื่องอ่ะมึนบูแค่ไหนมันจะต้องเตะต่อยแค่ไหน
มีหมดเลยครับมีสนับมีมีดมีปืนมีบุหรี่ มีรถถังมีเครื่องบิน
เว้ย
โอ้ถังยางอันนี้ยัง
เอ้ยไม่มีไม่มี
มีระเบิด
อันนี้ยัง
ไม่มี
ไม่ไม่
อะไรเยอะเกิน
ไม่ถ่ายเถอะถ่ายคนละ
เออ
ปฏิวัติไงยุคปฏิวัติ
อ๋
อ่
อ๋อ
อ
า
จริงเหรอตอนถ่ายมีจริงเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ได้
พูดไปก่อน
ครับ
อ๋อ ไม่แล้วมันต้องไปเพิ่ม skill ตรงไหนอย่างว่าออกกำลังกายเราก็จะได้แล้วคนอื่นต้องยังไงพี่เกณฑ์ออกกำลังกาย ไฟก็ออกมันต้องยังไง
skill ผมว่าน่าจะเป็น skill action
ครับ
เฉียดเฉียดนะพี่ ไม่เอาจริงนะ
เออ
อะไรอย่างงี้
เออ
โดนจริงยาวเลยนะ พักกองยาวนะ
อ๋อ
มันมีดไงมีดมัน
เออ อ่าใช่ใช่ใช่
จริงถ้าจริงปุ๊บแล้วไปเลยนะ
นี่มันแข็งนี่มันแข็งครับใช่
เอออะไรของพี่บุ๊กต้องไปเพิ่มตรงไหนไหมนอกจาก
น่าจะ action แหละครับใช่เดี๋ยวเขาน่าจะมีส่งเวิร์กชงเวิร์กช็อปอะไรแต่ว่าจริงๆตัวละครบุ๊กไม่ค่อย action เท่าไหร่ ใช่
มันต้องทำหน้าให้เป็นนักเลงยังไงบ้างหมายถึงทำหน้าแบบ
เนี่ยหาอยู่เหมือนกันคือเขาบอกว่าต้องเป็นนักเรียนนักเลงกวนๆอะไรเงี้ยเราก็คิดออกแค่แบบ
อืม
อ่ะลองลองลองทำดิลองทำดิลองทำดิ
แบลเชียแบลเชีย
ไม่ได้หรอ
กลัวกันหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอไปคิดก่อนเดี๋ยวขอไปคิดก่อน
ความเป็นนักเลงของเธออยู่ตรงไหน
เออ อ่ะพี่เกสอนสอนสอนพี่บุ๊กดิน้องบุ๊กสอนน้องบุ๊กทำเป็นนักเลง
อ่า ความเป็นนักเลงกวนๆ
ก่อนไปเล่นเป็นคนดีก่อนนะลูก
โอ้โห
โอ้
ไม่หมายถึงในเรื่องในเรื่องผมเป็นพี่ไงผมเป็นพี่ผมต้องสอนน้อง
อ๋อ อ๋อ อ่า
ว่าต้องเป็นคนดีนะจะอยู่แก๊งไหนอ่ะต้องดูแลเขาให้ดีเออกับ
อ่า ได้ครับพี่ ได้พี่ชายก็ก่อนจะส่องน้อยก็ทำตัวให้ดีก่อนนะครับ
ดูฟอนสบายในเรื่องนี้ไม่ต้องมาแบบว่า
ครับ
ต่อปากต่อคำ
ทุกเรื่องเป็นตัวดู
อ่า
อ๋ อ
ผมเป็นตัวดูทุกเรื่องเลย
เอออ่ะแล้วของ
ครับผม
พี่ไบร์ทกับพี่เกดอะมันต้องบูแค่ไหน
ไหนอะ
ผมว่าบูค่อนข้างเยอะครับเพราะว่านอกจากที่นอกจากเข้ากับฟอร์แล้วมันต้องมีเข้ากับน้องม่อนด้วยนะครับ
ใช่
อืม
ที่ตีรันฟันแทงกันไม่ใช่แค่มีดอย่างเดียว ไม้ด้วย
หมัด
ไม้
ปืนด้วย
มีคมแฝกด้วย
ใช่ใช่เตะต่อยอะไรเยอะแยะมากมายที่เขาแบบมีจริง
ใช่ จริง
มีไอ้นี่ด้วยไอ้ไอ้ของเส้าหลิงที่เป็นเหมือนไม้ที่มัน
อ๋อ
อ๋อมีเป็นโซ่ด้วย
มีโซ่อะ
พี่พี่ฟอร์รู้ว่าพี่เขากระซิบว่าอะไรเมื่อกี้ว่าพี่ฟอร์เชื่อได้ไหม
อ๋อ
ตอนนี้ความน่าเชื่อถือของเธอ
ฟอส
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้มีจริงครับ
อันนี้จริงอันนี้มีจริงอันนี้ฟอสเชื่อได้จริงเพราะว่าทั้งวันถ่ายผมไม่รู้ว่าบทฟอสจำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่บอสฟอสพูดทั้งวันคือเรื่องนี้แม่งมันว่ะพี่แม่งมันว่ะมัน
จริงจริง
ผมชอบผมโคตรชอบเรื่องนี้เลยว่ะ
มันเอาทั้งหมดมาลงในเรื่องนี้เหรอ
อืมมันมันพูดทั้งวันเลยจนผมไม่รู้แล้วว่าแบบอันนี้อันนี้อันนี้แล้วบทบทฟอสมีไหมนะบทบทพูดอยู่คำเดียวเลย
ว่ามันเรื่องนี้มันแน่ๆครับมันเรื่องนี้มัน
ครับ
อ๋อ
แล้วของไบร์ทจากใจยังไงบ้าง
จากใจตอนเนี้ย
ครับผม ไว้กำลังซึมซับพฤติกรรมอยู่ครับแล้วก็
อ๋อ
กำลังแบบว่าเรียน
แอบน่ากลัวนะ
ครับ
รู้เรียนรู้แต่จริงๆในเรื่องไปคิดว่าทุกคนน่าจะต้องไปเรียนเรื่องพวกคิวมาเพราะว่าทุกคนก็แบบจะ
เรียนรู้เรียนรู้
คิว
เต็มใส่เต็มมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่ฟอสบอกไปถ้าเกิดพลาดมามันก็น่าจะต้องพักกองทุกคนก็เลยน่าจะต้อง เพราะทุกคนใส่เต็มจริงๆไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่เราสี่คนแบบตัวอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็ต้อง
ครับ ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่มีวันปิดกล้อง
ไปเรียนรู้
เอาพักกอง
ปิด
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
โอ้ยนี่พี่พี่แช่งกันปะกันเนี่ย
อย่าพูด
ไม่ก็เห็นพูดมาเหมือนเหมือนให้เตรียมเตรียมไว้อะ
อย่าพูดอย่างนั้น เฮ้ยบุ๊กถอนตัวทันไหมครับ
ไม่เพราะทุกคนใส่เต็มไงทุกคนใส่เต็ม
อ่า
แต่เรื่องนี้
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นแบบเมกะโปรเจกต์เขาบอกมาแล้วเรื่องนี้
เออ
จัดเต็ม คนส่วนใหญ่ซีรีส์
ค่ารักษา
จี เอ็ม เอ็ม ที มันจะแบบ
เต็มวงเงินประกันเหรอ
อย่ามันเป็นลางไม่ดีพี่เกส
คิดว่าค่ารักษา คิดคิดว่าค่ารักษาจะหมดไปกับใคร
ฮะ
ไม่หมด
พี่เกสก่อนเลยเพราะบุ๊กเล่นจริงแล้วโดนจริง เมื่อกี้โมโห
ความในใจละความในใจละ
โบ๊ะโอ้ยพี่เกสขอโทษครับ
แต่เขาเป็นพี่เราแต่เขาเป็นพี่เรานะ
แต่ว่าเลือดอาบเลย
พี่มึง มึงน้องกูใจเย็นไว้
พี่น้องตีกัน
ครับ
เออไม่คิดจะห้ามเลยเหรอ
เพราะ เพราะว่าพี่แบบว่าห้ามไม่ให้รักกับผู้ชายอีกแก๊ง
อ๋
อ่
อ่า
อ
า
นี่เขาแบบหนีตามผู้ชายเออ
เราหลงหลงคารม
เหรอ
หลงคารมผู้ชาย
อยู่กับพี่ก็อย่างเงี้ยแหละน้อง
เอ
เออ
อ
ดูพี่ฟอร์ดอิน character นะ
อินมาก
ชอบมาก
ฟอสอินมาก จะงอยผมนี่ต้องแหลมเปียกอย่างนี้ ไม่ได้เลย
เหมือนคุณทีว่าบิดรถ
จับทั้งวัน
สนุกเรื่องนี้สนุกสนุกจริง
ครับ
นี่คือละครบู๊จริงๆเนาะ action จริงๆเนาะ
action ครับ action
ไอที่พูดมาเนี่ยเนาะทั้งหมด
ใช่ถึงจะดูติดเล่นแต่จริงๆแล้วมัน action จริงๆครับ
เอาเหรอนึกว่า
ใช่
comedy
เออเนี่ยตลอดมาคือแบบ
เอ่อถ้าเชื่อฟอสก็อาจจะเป็น comedy เอ่อแต่ว่าไปดู trailer ได้ครับมัน action จริงๆ
มันมาก มีมัดมีดแทงด้วยนะ
นี่ก็เกี่ยวกับอาวุธตลอด
มันชอบจริงผมบอกแล้วมันชอบมาก
บ้าพลัง
เออ สุดท้ายแล้วไปก็มาใหม่เป็นน้องใหม่
อ่ะ
เราทั้งสามคนมาก่อนเราอยากจะมีแนะนำอะไรหรือว่าให้ไบร์ทเลือกไปในทิศทางไหน
ครับผม
โอ้ย
แต่ละรุ่นพี่เพราะว่าสามคนคือคนละ character
น้อง
ใช่
อ่า
ปอนครับ
อ่ะเริ่มจากใครก่อน
อ่ะพี่ฟอสถ้าจะนำรับน้องว่าเอออยากเอาใครเป็นตัวอย่างใน
ในกองนี้
หรือใน GMMTV ก็ได้
ตัวอย่าง
นะ สุภาษิตว่าไงวะ
อุปทานสุภาษิตแล้ว
เข้าเมืองตาหลิวหรือเปล่า
เข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลียวตาตามอ่า
อ่า
อ่า เราต้องหลิวตาตามใครบอกไหมไป
เด็ก
ฮะ มึงอยากเป็นตัวโดนหรืออยากเป็นตัวตัวเล่น
ดี
อ่า
ทำไมตัวโดนยิ้มอ่ะ
บุ๊กเคยเป็นตัวโดนมาก่อน
ใช่อ่ะทุกวันนี้ก็
ไม่ไม่ใช่แล้วต่อไปนี้จะไม่ใช่อีกต่อไป
เออ
นี่เขาบอกผมเลยนะฟอสฟอสกองเนี้ยเล่นพี่ไบร์ทด้วยเอ้ย
เฮ้ย
เอา
เล่นพี่เก๋
หลุดหลุดหลุด
อ้าวอ้าว
เอาแล้วเอา
เอาละ
หลุดหลุด
แล้วเอา
เฮ้ยนี่ความในใจนะเนี่ย
เอาความในใจวะเนี่ยความใน
หลุดหลุดหลุด
ความในใจนะเนี่ย
ใจวะเนี่ย
ไอ้พวกเล่นเล่นพี่เก๋เลยเป็นลุมเรื่องนี้ลุมลุมลุม
อ๋อ
ผมบอกลุมเรื่องนี้ลุม
ไม่เขามีมาร์คด้วยมีมาร์คมีพร้อมคิดดูมีม่อน
เออ
อ่า
เออเออเอเนจีอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย โห
ทุกตัวแม่งธาตุไฟหมดเลย
ใช่บุ๊กกลัวว่าถ้าบุ๊กจะเป็นตัวโดนบุ๊กจะอยู่ไม่ได้
เออ เออ
บุ๊กก็เลยต้อง
ไอ้มอม
โน้มน้าวคนอื่นก่อน
ไอ้พร้อมไอ้มาร์คไอ้มอนอีกโอ้โหเรื่องนี้มัน
เออ
รวมแต่ละคน
ไอ้มอนนี่อินกว่าผมอีกนะเดินมาแบบ
อ่า
พอสเรื่องเนี้ย
ไม่ถอดตัวทันไหมลูกเราไปบอกดู
ไม่ไบร์ทไม่เท่าไหร่หน้าเกสอยากจะพูดมาทำไม
ผมผมเริ่มกังวลแล้วว่าอนาคตในชีวิตกองผมจะเป็นยังไง
เออ
แล้วเด็กเด็กเด็ก
อ่ะแล้วพี่
คึกเด็กมันคึก
พี่บุ๊กบอกอะไรไปคะ
พี่บุ๊กอยากเอออยากให้ใครเป็นไอดอลในค่ายหรือว่าคนเดินตามคนไหนยังไง
เออ เดินตามคนไหนใช่ไหมครับเด็ก GMMTV แปลก ทุกคนครับ
อืม
ใช่แค่นั้นเลย
เออ
ใช่
คือไม่ไม่นี่ใครได้เลย
ใช่คือทุกคนต้องแปลกใครที่เข้ามาใหม่ต้องแปลกก่อนเลย เป็นเป็นแบบว่าเขาเรียกซึมซับกันไปใช่
อืม
อ่ะพี่เกดค่ะ
พี่เกด
โอ้ผมผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะมากนะครับแต่ว่า ไบร์ทไบร์ทไบร์ทเรา เราก็เติบโตมาแล้วนะ การจะเดินตามใครพี่ว่าไบร์ทเลือกเองได้
โอ
เออ
้
แต่
อย่าเตือนตามพี่
อย่าเดินตามใครอ่ะ ไม่พูด แต่ว่าพี่ว่าน่าจะมีแล้วแหละว่าอย่าเดินตามอันนี้เลยนะมันไม่ได้แบบสักดีสักเท่าไหร่นะครับเราเลือกเอาเองแล้วกันไบร์ทมันให้มัน
เออ
ได้เลยครับ
มี มันมีให้เห็นอยู่แล้วไบร์ทไบร์ทไบร์ทเลือกดีๆ
โอเคค่ะ
อ่ะพี่ไบร์ทฝั่งนี้ปักตัวค่ะ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมจะไม่เป็นตัวโดนครับ
เห็นปะเริ่มแล้วฮะ
อ่า
เริ่มละ
เริ่มแล้ว
อ่า
พูดละ
เขาเขาบอกเธอค่ะบุ๊กว่าเขาไม่เป็นตัวโดน
บุ๊กก็ไม่เป็นเหมือนกัน ตัวโดน
มันต้องมีเรื่องเนี้ย
เออ
มีคนรับจบครับ
เก็บความวุ่นวาย เก็บปวดหัวมากเลยโอเคค่ะขอบคุณ
โอเคอินเสิร์ตอ่ะ
โอเคครับ เห็นไหม
ต้องมีนะคะตรงกลางนะคะ